มาลองดูข้อนี้จะเป็นโจทย์อีกรูปแบบหนึ่งคือให้มาเป็นประโยคให้มาเป็นคำพูดและให้แปลมาเป็นสมการเอง และจะถามว่าเอ้ยถ้าอยากให้ได้ค่าสูงสุดเท่าไหร่อยากให้ได้ค่าต่ำสุดต้องทำยังไงมาดู เขาบอกว่านายแดงต้องการกั้นรั้วรูปสี่เหลี่ยมปลูกส้มโดยใช้รั้วด้านหนึ่งเป็นรั้วด้านหลังอย่างนี้ปึ๊บมีรั้วด้านหนึ่ง แล้วมีขดลวดที่จะใช้เนี่ยอยู่แค่400เมตรต้องการปลูกส้มต่อที่ดินทุกๆ5ตารางเมตรจะปลูกส้มได้มากสุดเท่าไหร่ งั้นแปลว่าเราต้องล้อมรั้วให้ได้กว้างที่สุดถึงจะปลูกส้มได้เยอะสุดถูกไหมอ้าวมางั้นเราเริ่มล้อมรั้วกันถ้าข้างหลังมันเป็นรั้วอยู่แล้วข้างหนึ่งแสดงว่าจังหวะล้อมเราก็ล้อมเหลือแค่3ด้าน มีเส้นลวดอยู่มีลวดอยู่400ถูกไหมงั้นพี่ตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็ x ด้านยาวจะเป็น400ลบ 2x เรื่องนี้พยายามจำกัดให้ตัวแปรเหลือแค่ตัวเดียวนะไม่งั้นหาไม่ได้นะ มันจะเป็นพื้นที่นะ y จะเท่ากับ x คูณกับ400ลบ 2x ถูกไหม นี่คือพื้นที่เอา x กว้างคูณยาว คูณเข้าไปกลายเป็น 400x ลบ 2x กำลัง2อยากได้พื้นที่สูงสุดงั้นดิฟซะและดูว่า x เท่าไหร่จะทำให้ y เป็นค่าสูงสุด อ้าวดิฟสมการนี้ y diff เท่ากับ400ลบ 4x หาจุดวิกฤตคือ100เครื่องหมายลบหน้า x ใส่ลบบวกแปลว่าค่าสูงสุดคือ x เท่ากับ100ก็แทนในนี้เลยก็ได้ x เป็น100ตัวนี้จะเหลือ200เพราะฉะนั้นพื้นที่รวมจะได้เท่ากับ 20,000 ข้อนี้ถามว่าปลูกทุกๆ5ตารางเมตรได้กี่ต้นเอา5หารจะเหลือ 4,000 ข้อนี้ตอบ 4,000 ต้นโอเคนะ ต่อไปข้อที่ มา รูปสามเหลี่ยมมุมฉากกว้าง3 4 5สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีพื้นที่มากสุดเท่าไหร่แปลว่ามันจะวาดสี่เหลี่ยมในนี้รูปหนึ่ง ถูกไหม อ่ะงั้นพี่เขียนด้านก่อนตรงนี้เป็น3 4 5ทำไงดี พี่ให้ตัวนี้เป็น k แล้วกัน ตัวนี้จะเหลือ4ลบ k พื้นที่สี่เหลี่ยมจะเกิดจากด้านนี้คูณด้านนี้ถูกไหม งั้นหาด้านนี้ให้เจอก่อนเท่าไหร่ งั้นพี่เอา สามเหลี่ยม รูปนี้นะ มาเจอกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ด้วยสามเหลี่ยมคล้ายนะ พี่เอาสามเหลี่ยมสีเขียว มาเจอกับสามเหลี่ยมสีดำ ด้านนี้เท่าไหร่ไม่รู้คืออยากด้านที่อยากรู้ถูกป่ะส่วนด้วย3จะเท่ากับด้านที่ เรารู้คือนี้4ลบ k มันจะส่วนด้วย4ทันไหม เพราะฉะนั้น ไอ้ x ตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ4ลบ k ส่วน4แล้วคูณด้วย3จบแล้ว อยากรู้พื้นที่ใช่ไหมมา เพราะฉะนั้น y เท่ากับกว้าง ก้อนนี้นะมันจะเป็น k คูณกับยาวเป็น k คูณกับ4เป็น3อยู่ข้างหน้าเลย3ไม่คูณ k ส่วน4เอา คูณเข้าไป เป็น y เท่ากับ12k ลบ 3k กำลัง2ส่วน4อยากให้ง่ายก็แยกออกมา เป็น 3k ลบ 3k กำลัง2ส่วน4ดิฟซะ เท่ากับ3ลบเป็น3ส่วน 2k อ้าวจับมาเท่ากับ0ค่า k จะเท่ากับ ค่า k เท่ากับ k เท่ากับ2จบแล้ว k เท่ากับ2ค่าลบอยู่หน้า k เป็นบวกกับลบ ค่าลบอยู่หน้า k ต้องเป็นลบกับบวกก็เลยขึ้นแล้วก็ลงแปลว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์เมื่อ k เท่ากับ2งั้นกลับไปแทนในนี้เลย ถ้า k เป็น2ตัวนี้ก็เหลือ2ถูกไหมแทนค่าตัวนี้ x จะเท่ากับถ้า k เป็น2มันจะได้2ส่วน4คูณ3หรือ3ส่วน2ตัวนี้ก็3ส่วน2พื้นที่มันเลยเท่ากับ3ส่วน2คูณ2หรือว่า3นั่นเอง ข้อนี้ตอบ3โอเค แต่จริงๆเรื่องนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ค่าสี่เหลี่ยมที่มีค่ามากสุดจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมพอดี เอาแค่นี้นะ ค่าสี่เหลี่ยมมากสุดจะได้กับครึ่งหนึ่งของพื้นที่เดิม3 4 5พื้นที่นี้คือ1ส่วน2คูณ3คูณ4เท่ากับ6พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคือ6หาร2เท่ากับ3จบโอเค อ่ะดู ในการจัดไปทัศนศึกษาครั้งหนึ่งผู้คิด ถ้ามีคนเดินทาง50คนจะคิดค่าบริการอัตราหนึ่งไม่รู้ให้เป็น k ถ้า n เท่ากับ50ถ้าเป็น51คนจะลดลง2บาท ถ้าเป็น51คน จะลดลง2บาท ไปเรื่อยๆงั้นต้องเป็น k ลบ2บาท คือ 2n ถูกไหมเท่ากับ50บวก n ปรากฏว่าถ้ามีผู้ร่วมเดินทาง90คนแล้วจะได้ค่าบริการมากสุดแปลว่าตอนนี้นะ ค่าบริการของพี่คือ y เท่ากับ k ลบ2อ๋อเรารู้เป็น90คนนี่เพราะฉะนั้น จะเป็นเท่าไหร่ เพิ่มมาอีก40ค่าบริการพี่จะเป็น k ลบ80ถูกไหม คูณกับ90นี่คือค่าบริการ จะได้ค่ามากสุด อ๋อแต่เดี๋ยว คิดอย่างนี้ยังไม่ได้งั้นพี่เขียนแบบเดิมไปก่อน เป็น k ลบ 2n คูณกับ50บวก n ข้อนี้ติด2ตัวแปรนะแต่ว่ามันให้ ตัวนี้มาแล้วงั้นจับ diff เท่ากับ0 diff ซะ หน้า diff หลัง คำถาม ใครเป็นตัวแปรระหว่าง k กับ n n นะ เป็น1บวกหลัง ดิฟหน้า เป็น k ลบ 2n ลบ100ลบ 2n จับเท่ากับ0แต่มันบอกว่า เป็นเท่ากับ0เมื่อ n จำนวนคนเท่ากับ90แสดงว่าข้อนี้เป็น k ลบ 4n เท่ากับ100 n เท่ากับ90จำนวนคนเท่ากับ90 n มันต้องเท่ากับเท่าไหร่ ต้องเท่ากับ40ถูกปะ งั้น ค่า k จะเท่ากับ k ลบ4คูณ40เพราะฉะนั้น k พี่จะเป็น260คำถามมันถามว่า ถ้าเป็น100คนจะมีคนร่วมเดินทางเท่าไหร่ก็เอาสมการนี้ไปเลยเรารู้ค่า k แล้วนี่ ก็แทนค่าเข้าไป เท่ากับ260ลบเป็น100คนแสดงว่า n เป็น50นะต้องลบด้วย100บาท แล้วก็คูณด้วย100คนเพราะฉะนั้นจะได้16000กี่ตัว160เป็น 16,000 บาท โอเคนะ อ่ะ มาพูดถึง integrate กันบ้าง